ค่ะจากหน้าไพ่นะคะนี่เป็นดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะลมเมถุนตุลกุมนะคะดาบนะคะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะอันนี้ก็ครบ12ราศีนะคะดูได้หมดนะคะแล้วก็เด่นๆมีเป็น Tower นะคนวันอังคารนะ High Priestess นะคะคนวันจันทร์นะก็เด่นจันทร์อังคารนะแล้วก็ มี The Moon ราศีมีนนะคะที่เด่นๆนะโผล่ขึ้นมามีจันทร์อังคารราศีมีนนะคะนอกนั้นก็ครบ12ราศีดูได้หมดนะคะอันนี้นะมาดูกันนะคะก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ คนในความลับหรือมือที่3นะคะอาจจะไม่ใช่คุณก็ได้นะคะ ก็มาเจาะดูนะคะว่า เขากับมือที่3เป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้นะ High Priestess นะเขาอาจจะไปดูหมอหรือปรึกษาหมอดูก็ได้นะคะเรื่องความสัมพันธ์นะว่าเอาไงต่อนะซึ่ง High Priestess อันนี้เนี่ยก็นอกจากหมายถึงหมอดูแม่ชีแล้วจะหมายถึงคนในความลับนะที่เขายังมีความหลงไหลอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งคนในความลับนี้นะคะ8ถ้วยนะจะเห็นว่าเขาเตรียมหันหลังแล้วนะเขาคิดที่จะเดินจากคนในความลับคนนี้หรือเปล่านะเพราะว่ามาขยายนะแล้วมี The Moon ด้วยนะคือความไม่ชัดเจนนะเขาอาจจะห่างไกลกันอยู่นะมีความคิดถึงกันแล้วก็เริ่มไม่ชัดเจนแล้วนะคะก็ทั้งไม่ชัดเจนแล้วเป็นคนในความลับแล้ว มีการเดินจากด้วยนะคะอาจจะคิดที่จะเดินจาก มือที่3คนนี้เป็นใครก็ตามนะคุณหรือใครหรือว่ามือที่3เขาก็ได้นะก็คือเขา ไปดูดวงนะดูหมอแล้วก็เป็นคนในความลับที่เขาเริ่มไม่ชัดเจนแล้วนะคะคือคนในความลับมันก็ไม่ชัดเจนอยู่แล้วนะเขาก็เลยคิดว่าสักวันหนึ่งก็คงจะต้อง แยกจากกันไปนะแล้วยังมี7ถ้วยด้วยคือตัวเลือกนะมาขยายด้วย King of Cup นะ King of Cup ก็คือคนที่อาจจะแต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะหรือไม่ก็อันนี้ก็คือนักรักคนข้างรักเลยค่ะ King of Cup เนี่ยมาขยายด้วย7ถ้วยนะโอ้ยเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะช้อยเยอะอยู่แล้วนะหรือเขาเป็นคนที่ จินตนาการเยอะนะคะมีแผนเยอะโปรเจกต์เยอะนะคะมีอะไรที่จะทำเยอะแยะยัวเยี้ยไปหมดนะคะหรือไม่ก็คือตัวเลือกเยอะนั่นนะคะเพราะว่ามันมาขยายด้วย King of Cup นะคะทีนี้แบกหนักนะในความสัมพันธ์ที่จะฝ่าฟันไปนะคือยิ่งตัวเลือกเยอะยิ่งสับรางเยอะมีงานหนักนะถ้าไม่ใช่งานหนักโปรเจกต์เยอะนะคะ เกี่ยวกับร้านอาหาร เครื่องดื่มกาแฟได้นะ King of Cup นะเพราะเป็นถ้วยนะก็อาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกเยอะแล้วก็วุ่นวายนะก็ แบกหนักอยู่นะเพราะว่าตัวเลือกเยอะก็ภาระเยอะนะอาจจะเลี้ยงเด็กเยอะก็ได้นะเพราะว่า7ถ้วยคือตัวเลือกเยอะนะคะ1เหรียญนะ Ace of Pentacles นะจะมีการเริ่มอะไรใหม่ๆหรือการที่เขาอยากจะคว้าอะไรที่มันมั่นคงไว้นะคะ Knight of Swords นะเป็นไพ่คนใจร้อนเอาแต่ใจตัวเองมุทะลุขี้หึงนะคะก็ไม่รู้ว่าเขาหรือคุณหรือว่ามือที่3นะซึ่งเขาอาจจะมีปากเสียงกันนะคะทะเลาะขี้หึงนะแล้วก็6ไม้คือการชอบเอาชนะนะคะชอบเอาชนะกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะทำให้ ทำให้เหมือนกับว่าถึงแม้เขามีความจริงใจกับคุณหรือกับมือที่3หรือกับคนในความลับก็ตามนะแต่ชอบเอาชนะกันมีปากเสียงทะเลาะกันนะคะทำให้ ถึงได้เห็นว่าก็ยังคงมีช้อยเยอะอยู่นะแล้วก็ยังคิดที่จะเดินจากด้วยนะคะมา Tower เลยนะ Tower นี่ก็เรียกว่า อนาคตแน่นอนนะเขาต้องจบ กับคนนี้แน่นอนนะเพราะว่า Tower คือการจบพังทลายแถมมาขยายด้วยทั้ง3ดาบ10ดาบอีกนะคะ10ดาบนี่คือ เหมือนคนอกหักนะคะโคม่าไปเลยนะแทงคุณคือความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้นะคะเจ็บหนักเลยนะคะ3ดาบก็เป็น third party มือที่3อยู่แล้วถ้ามากกว่า2คนก็ต้องเป็นมือที่3อยู่แล้วนะคะซึ่งมือที่3อนาคตเขา หรือแฟนคุณหรือคนที่คุณคุยเนี่ยนะคะเขาคงจะต้องจบกับมือที่3สักวันนะคะเริ่มจาก คิดที่จะหันหลังเพราะไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็เป็นคนในความลับแล้วก็การที่เขาไปหว่านเสน่ห์ตัวเลือกเยอะนะเขาภาระเยอะอยู่แล้วนะคะ ก็ตัดไปสักคนก็ไม่แปลกนะคะก็อาจจะคิดที่จะ จบอยู่แล้วนะเพราะว่ามันไปยากนะคะจะเห็นว่าเยอะก็ manage ยากนะคะแล้วก็ไม่ชัดเจนอยู่แล้วคลุมเครือนะแล้วก็ยังชอบเอาชนะกันนะคะแล้วก็ มีปากเสียงขี้หึงกันอีกแล้วนี่ยังมา3ดาบกับ10ดาบนะ10มาลบ3ความหมายโดยในคือ7ดาบนะแอบคบกันลับๆนะมีการสับขาหลอกนะแล้ว7ดาบเรียกว่ามีการโกหกปกปิดซ่อนเร้นกันอีกนะคะเรียกว่า เป็น อะไรที่ซ่อนในความลับเป็นมือที่3แล้วยังมามีการปกปิดซ่อนเร้นกันอีกนะคะ7ดาบนี่ก็ เรียกว่าโกหกซ้อนโกหกเข้าไปอีกสุดท้ายเขาก็ต้องจบพังทลายกันสักวันอยู่ดีนะเป็น Tower นะคะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะไม่รู้ว่าเป็นมือที่3หรือใครนะซึ่งเป็นคนในความลับนะก็เห็นว่านะตอนนี้นะคะเรียกว่าเราไปส่องดูนะคะว่า เขากับคนที่ อยู่ในความลับหรือพวก choice ทั้งหลายของเขาเนี่ยนะคะตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะคะก็เรียกว่าไม่ค่อยโอเคแล้วนะคะเดี๋ยวเขาก็เลิกกันค่ะเพราะว่ามี Tower พังทลายนะแล้วก็แต่เขายังมี choice เยอะอยู่นะคะขาดไปคน2คนเขาก็ยังมีอยู่นะคะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ